ผมสุรชัย ดิเรกบุษราคมนะฮะอายุ หกสิบเจ็ด ปี อาชีพวิศวกร เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท ที เอ็ม Engineering จำกัดนะครับ เอ่อช่วงหลังนี่อาจจะน้อยหน่อย แต่เมื่อก่อนก็ใช้เยอะในการคิดงานดูแบบอะไรต่ออะไรก็มีบ้าง ถ้าที่ผ่านมามีการปวดกล้ามเนื้อตาก็ยังแก้ไม่หาย กล้ามเนื้อบริเวณหลังลูกตาปวดแล้วก็ก็พยายามปรับทิศทางมุมองศาเลนส์ก็ยังไม่ได้ผล หลังจากที่มาทำที่นี่แล้วเนี่ยอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตาก็หายไปเลย เป็นจุดที่ชัดเจนมากในการแก้ไข มีหลานเขาแนะนำมา ก็เลยมาลองดู ก็เลยเข้ามา ก็ถือว่าใช้ได้ผลดีมากครับ โอ้ ละเอียดมาก อาจจะ สองถึงสาม เท่าจากปกติที่เคยวัด ซึ่งมันทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น จนแก้ปัญหาได้ ไม่ต้องปรับเลย ก็ถือว่า ใช้ได้เลย ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอ แต่ก็ต้องยอมรับในราคา มันก็อาจจะต้องเหมาะสมตามคุณภาพ <laughs> ดวงตากับชีวิตมันมันน่าจะไปด้วยกัน นะฮะ เป็นสิ่งที่จำเป็นต้อง ถนอมให้ดีที่สุด